สวัสดีครับ กิจกรรมสวดมนต์ความเพียร 90 วัน พระปิดตายอดเศรษฐี สปป.ลาว ภัทรภูภู รหัส 728 ครั้งที่ 50 วันที่ 29 ธันวาคม พ.ศ. 2568 บัดนี้เป็นครั้งที่ 50 ตรงกับวันที่ 29 ธันวาคม พ.ศ. 2568 ข้าพเจ้านายสมพงษ์ ภัทรรัตนานนท์ ภัทรภูภู รหัส 728 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า <coughs> องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทที่ 1 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะ โลกะธาตุหิ เทวตา เยภุยเยนะ สันนิปติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยานุมะมะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุสังกะเมยยามะ อุปสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัญเจกะคาถา ภาเสยยามติ อะคะโถตาเทวตาเสยยะถาปีนามะภะระวะปุริโสสัมมันชิตังวา พาหังปสาเลยยะปสาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอะคะโถตาเทวตา ภะคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิมหาสัมมโยปวานัสมิงเทวะเทวกายาสัมมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสัมมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอาคโถอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิ ตัตละภิกขุสมาทหังสุจิตังอัตโนชุกามะกังสุสาราทีวะเนตานิกเหตวาอินทิยานิลขันติปันทิตาติ อาคโถอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทรขีลัง โหรัญจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุตันตาสุสูนาคติอคโถอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกติพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายามานุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติอคโถภะคะวา ภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติธรรมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตาละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาธรรมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตาละหิอาจิคิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาตุกังนามาสิกโรธาภาสิสามิติเอวันพันเตติโขภิกขุภควโตปัจจโสสุมภควาเอตทโวจะปิโลกามนุสกัสสามิยถาทุมาตทัสสิตาเยสิตาสิริคัปปะลังปหิตตาสมาหิตาภูตุสีหาวาลันลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมัส นาสาสุทธา วิปัสสันนามาลาวิลาภิยโยปัญจสเตนะตวาวเนกปิละวัฏเวตโตมันติสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวากายาภิกันตาเตวิชานาถาภิโกเตจะอัตปามะลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหูยานังอามานุสานาทัสนัง อเปเกสตามัททักสุง สหัสถังอาสา สัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมานุสานามัทธสุงอเปเกนันทมัทธคงทิสาสัพพาพุทธาหงตันจะสัพพังอภิยายาวิวัคขิตวานะจักขุมาตโตมันติสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโอหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโสสตสหัสสาวะยักขาทุมากาปีระวัตวายทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังชัสสหัสสาเหมาวัตตายักขานานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโน โมธมานาภิกรรมภิกุนังสมิติงวนังสาตากิลาติสหัสสายักขานานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกรรมภิกุนังสมิติงวนัง อิเจเจโสธาสสหัสสายักขานานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกรรมภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกรรมภิกุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาเคโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสตาสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชาเคโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมัญจทิสังราชาธาตารัตโถปัสสาสติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะโพอินทนามามะพรา อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกรรมภิกุนังสมิติงวนังทักขีนันจะทิสังราชาวิรุโธตปปาสาสติกุมทันทานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะโพอินทนามามะพรา อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกรรมภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะโพอินทนามามะพราอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกรรมภิกุนังสมิติงวนังอุนตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปปาสาสติยักขานัง อาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะโพอินทนามามหพรา อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกรรมุงภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตารัตโถทักขิเนนาวิรุฬหโกปัจฉิเมนาวิรุปโกกุเวโรตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสามันตาจุตุโลทิสาชันทันละมานาทางสูงวันเอกปีละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสทามายาภุเกนทุเวเกนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทเสโนกามาเสโตจากกินนุคันทุนิคันทุจะปานาโทปามัญโยจะเทวสุโตจะมาจลิจิตตเสโนจะคันทโพมโนราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวาติมาพลุสยวัจสายเอเตจันเจจาราชาโนคันทพา สหราชพิโมทมานาภิกรรมภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาสภานาคาเวสาราสหัชกา กัมพลัสสตลาคูปายาคาสหยาทิพิยามุนามาทาตารัฐาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธิจักขุเวหายาสาเตวนามัชฌะปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสีสุปันนโตเขมมากาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปาวหายันตานาคาสุปัน สุปันนาสรณามะกังสุพุทธังชิตาวิชิระหัตเถนะสมุทังอศิลาสิตาภาตาโรวาสาวัสเสเตอิทธิมันโตยัสสิโนกาลกัจจามหาพิสมาอาสุราธานาเวคัสสาเวปจิตติสุจิติจะมหาลาโทนมุจีสหสตัญจะเลสัต พลิสัต สตัญจะพลิปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังลาหุมุทธมุปาคมุสามัญโยธานิพัทันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวีปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนทิมันโตจุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวีอัสลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทัตมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยัตมาคูปุรคิตานักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหากาวสุนังวาสโวเสโทสักโกปะขะปุลินทโททเสเตสัสทากายาสเพนานัตตวานิโนทิมโตยุติมโตวนามันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงวิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวา ชาลามัคขิสิกขาลิวะอาริธกาจาโรชาจาอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจาอจุตาจาอเนชกาสุเลยยรุจิอาคูอาคูวาสาวเนทินโนทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตสติมันโตนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สัมมนามหาสัมมนามานุสามานุสุตมาทิฏฐาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาถาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สุกากามลุมหา อรุณาอาคูเวนะคสาสหโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหาราคาชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเขมิตาตุสิตายามากัตกาจยสัสสิโน สัมพิตกาลามาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาคูอาถาคูปาลานิมิตาสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนทิมันโตยุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสเพนานัตตวานิโน นามันมเยนะอาคันชุงเยจันเจสันติสาสหปวุฒชาติมะกิลังโอคาตินานามาสวังทักเขโมคาตรังนาคังจันทังวาสิตาติตังสุภามาปรมโตจะปุตตาทิมโตสาสันนังกุมาโลติโสจะโสปะขาสมิติงวนังสาสภามาโรกานังมาภามาทิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิตมากายโยยสัสสิโสทเสธาอิสราอาคูปัญจกวัสสวัตติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพภิกขเตสิเทเทเวสธัมมะเกมาราเสนาภิกามิปันสกานาสามันทิยังเอถะคานาถาพันธทาลาเกธาพันธามัตุโวสัมมันตาปริวาเลทะ มาโวมุญจิตถะโกจินังหิติตัฏฐามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตรมาหันจะสลังกัตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิทุโกตถาโสปจุวัติสังกุตโทอัสยังวเสตันจะสพังอภิยายะวิวกิตวานาจักขุมาตโตมันติสถาสาวเกสัสเนละเตมาลาเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตะลาคีปักกะมงเนสังโลมันปีอัจฉยุงสพเพวิจิตาสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปารกรนะโมเมพุทธเตชะสาราตานาตายะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปาราเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทาภูตังคังคาจะสัพพมะชัยยะประสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไลเสนะเมรุราชพระนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสทีนาเคธนาคีปีศาจภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสังคีสุธาธานามุขชาชัยยะชัยยะวะ วรุณนามุขสาตา ชัยยะชัยยะจำปาทินาคากูระคันทกชัยยะชัยยะทัชคนนตุลงสุการาผู้ชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณนามุขายาตาชิตะชิตะเสนาลีนะปุ นะสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสารตินสัทธาชัยยะชัยยะมังคราชธัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะลักขเสสุราพุทธเตชา ชัยยะชัยยะพัมเมนทักขานาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอารันตาปัญเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะเมสุโอหโลหลินเทวาชัยยะชัยยะพามาสุรักโขชัยยะชัยยะนาโควิรุฑโกวิรูปโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนะเตโย จักกุเวโลวรุณโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรธาตารัตโกอัฏฐ อัฏฐาราสมหาเทวาสิทธิ ตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะรามโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะพุทธเตเชนะชัยยะโสทีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารัสสะจะปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสพัมมะกนาเมสิโน ชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมารัสสะจะปะปิมโต ปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาอินทขนาเมสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโต อายังมารัสสะจะปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาเทวขนาเมสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมารัสสะจะปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนาขนาเม มเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลัสสะจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคาขันนามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลัสสะจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถา สัพพัมมะคณาเมสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปัลลังเกสิเสปตาวิโภคะเลพิเสเกสัพพุทธานังอัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังครังสุปปภาตังสุจิตตังสุกโนสมุนโตจักสุยิทางพามะจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานกัตตวาละพันตเตปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตา สุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาทิพิสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาละขันตุสัพพสัตตานังละขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐานาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลภวัสสันตุวัสสังวัสสาวรากาโลคาจุปัตตวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอาราหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุ สุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคาปินทกัสสะอาราเมตะละโขภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมานิยามตาสเพสังขารานิจาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัสสะเปติวิวารติวิภาจติอุตานิกโรติสัพเพสังขารานิจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุ ธรรมทิตตาธรรมานิยามตาสพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัสสะเปติวิวารติวิภาจติอุตตานิกโรติสพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมานิยามตาสพเพธรรมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัสสะ ปัตตะเปติ วิวารติวิภาจติอุตตานิกโรติสพเพธรรมาอนัตตาติอิทามโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ taṃ bhaddekarattoti santo ācikkhate muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. อันเราจะพึงตายเป็นแท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตเป็นชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ me aniyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niyataṃ. ความตายเป็นของเที่ยง Vata ควรที่จะสังเวช Ayaṃ kāyo aciraṃ. ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน Apetaviññāṇo. ครั้นปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho อันเขาทิ้งเสียแล้ว Adhisessati จักนอนทับ Paṭhaviṃ ซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ หาประโยชน์มิได้ Aniccā vata saṅkhārā. สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino. มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti. ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho. ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā maranti ca. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ Mariṃsu ca marissare. ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi. เราจักตายอย่างนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo. ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตา Yaṅkiñci yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā สุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามมาติชังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานาคถายาเทวตาสันติวิหารวาสนีภูเปคะเลโพธิกะเลตหิงตหิงตาธัมเมนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรเตชาวิหารามันทะเลเถราจมัชฌะนวกาจะภิกขโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทตานิคามาจะอิสลาสปานะภูตาสุกิตาภวันตุเตชะลาพุทธาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทาชาตาอัตโวปปาติยานิยานิกังธัมมาวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกรนตุสังขยัง ธาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหนตุสามโควะหาทายะจะหิตายะอเมรคตุสัทธัมโมสเพปิธัมมะจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทานังปเวจันโตกาเลเทโวภวสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทัง เนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอารัชชังนิจังละขันตุปุตตกังเอวังธัมเมนาราชาโนปชังละขันตุสัพพทา บทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาชนิทุกขาพยปตาชนิพยาโลกปตาชนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอาเหหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพนาภาวนาพิรตาโหนตุอัจฉันตุเทวตาคตาสุมังบทสวดสุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพะ พุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังโหนตุสัพพัง สัพพะเทวตาสัพพะสัมธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปเจกยัญจะยังพระหันตานันจะเตเชนะละขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกยัญจะยังพระหันตานันจะเตเชนะละขังพัทมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปเจกยัญจะยังพระหันตานันจะเตเชนะละขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกยัญ ตานันจะรังพลังอาหันตานันจะเตชนะละขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกยัญจะยังพลังหันตานันจะเตเชนะละขังพัทมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปเจกยัญจะยังพลังหันตานันจะเตชนะละขังพัทมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาท พร้อมน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่ทางสามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ ครับ และในวันนี้กับผมนายสมพงษ์ ภัทรรัตนานนท์ ภัทรภูภู รหัส 728 ขอจบกิจการสวดมนต์ความเพียรเพียงเท่านี้ครับ